ก่อนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามารู้จักประเทศในโลกกันครับ เริ่มครับ อะไรครับผม
กรีนแลนด์
ถูกต้องครับ อะไรครับ
แคนาดา
ถูกต้องครับ
อเมริกา
United States ถูกต้องครับ
เม็กซิโก
ถูกต้องครับ
โคลอมเบีย
ถูกต้องครับ
บราซิล
ถูกต้องครับ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาไหนครับ
อันนี้
ถูกต้องครับ
ชิลี
ถูกต้องครับ
รัสเซีย
ถูกต้องครับ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยแผนที่
มอง มองโกเลีย
ถูกต้องครับ
ไชน่า
ถูกต้องครับ
ญี่ปุ่น
ถูกต้องครับ
คาซัคสถาน
ถูกต้องครับ
อินเดีย
ถูกต้องครับ
อินโดนีเซีย
ไหน ถูกต้องครับ อยู่ข้างล่างไทยเป็นหมู่เกาะ อ่า
ฟิลิปปินส์
หมู่เกาะฟิลิปปินส์ ถูกต้องครับ แล้วไทยแลนด์อยู่ไหนครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย ถูกต้องครับ แล้วไทยแลนด์นะครับ หาไทยแลนด์
อืมอันนี้ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ถูกต้องครับ แล้วก็
อิสราเบีย
ไหนนะครับ อะไรนะครับ
อันนี้สีเขียวๆว่า
คืออะไรนะครับ
อิสราเบีย
ซาอุดิอาระเบีย ถูกต้องครับ
เบีย
อ่า
อิหร่าน อิหร่าน
ถูกต้องครับ
อืม อิรัก อิรัก
ไหนอิรักตรงไหนครับ
อันนี้ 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 อันนี
ถูก้ต้องครับ อันไหนอีกครับ
อืม
ที่ก้อนเมฆรู้จักครับ
เออประเทศ
แผนที่อะไรของประของประเทศอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ประ เทศ
ใหญ่ที่สุดในโลกคือ
รัสเซีย
ถูกต้องครับ โอ้